เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของนักเล่าเรื่องผีของญี่ปุ่นละกันอย่างที่บอกนะว่าญี่ปุ่นเขาจะมีนักเล่าเรื่องผีเยอะแยะเลยซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณเคนทาโร่คุณเคนทาโร่เนี่ยเป็นนักเล่าเรื่องผีชื่อดังคนหนึ่งของญี่ปุ่นละกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเสียงเรียกยามค่ำคืน คือย้อนไปเมื่อประมาณ ห้าถึงสิบ ปีก่อนที่จังหวัดคางาวะมันมีอุบัติเหตุทางถนนครั้งใหญ่ที่รถอะขับด้วยความเร็วเร็วสูงเลยนะชนเข้ากับราวเหล็กกั้นจนตัวรถอะหักเป็นสองท่อนเลยแล้วภายในรถอะมันมีหนุ่มสาวอยู่ในรถประมาณ สี่ถึงห้า คนเสียชีวิตทันทีณตรงนั้นเลยเว้ยอุบัติเหตุครั้งนี้มันรุนแรงมากมันเลยทำให้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนประมาณหนึ่งแล้วอุบัติเหตุนี้แหละมันเป็นที่มาของข่าวลือหลายอย่างเลยอย่างหนึ่งที่ลือกันก็คือว่าไอ้หนุ่มสาวกลุ่มเนี้ยไปล่าท้าผีกันแล้วโดนผีบางอย่างไล่ตามจนทำให้ขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนดจนเป็นที่มาของอุบัติเหตุครั้งนั้นแล้วไอ้ที่ที่ไอ้หนุ่มสาวกลุ่มเนี้ยเขาไปลองดีกันน่ะจะเป็นวัดที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนมากจะขึ้นต้นด้วยตัว N ซึ่งเราจะไม่ระบุชื่อแล้วกันนะคนก็เชื่อกันว่าผีจากวัด N ไล่คนกลุ่มนี้มาอะไรเคนคุณเคนเนี่ยที่เป็นนักเล่าเรื่องผีอ่ะนึกสนุกอยู่ดีก็นึกสนุกขึ้นมาเว้ยว่าอยากไปวัดดังกล่าวก็เลยชวนเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโอไปท้าไปสวดกันตอนสี่ทุ่มที่ไอ้วัดวัดนั้นแหละก็ตัดสินใจเดินทางกันไปจนถึงวัดเวลาประมาณสี่ทุ่มอย่างที่บอกพอไปถึงวัดโหบรรยากาศน่ากลัวสมคำล่ำลือเลยเว้ยทั้งสองคนทำการจอดรถไปที่ลานจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปในวัดพอเริ่มเดินเข้าไปก็เอาทันทีเลยเริ่มทำการท้าทายต่างๆทำการโวกเวกโวยวายอยู่ประมาณสิบห้านาทีไม่เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเลยก็เลยบอกเฮ้ยไม่มีอะไรวะสุดท้ายก็เหมือนทุกที่อะที่ว่าขึ้นชื่อเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเฮ้ยป้าป้าป้ากลับกันเถอะตรงคำว่ากลับกันเถอะฝับความทรงจำของคุณเคนตัดจบแค่นี้เลยเว้ยรู้ตัวอีกทีไอ้คุณเคนเนี่ยถูกโอที่เป็นเพื่อนอะปลุกให้ตื่นแล้วพบว่าตัวเองอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อตัวโอก็เลยเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆหลังจากไอ้เคนชวนกลับใช่ปะไอ้เคนอะหมดสติพับไปเลยเว้ยเหมือนเหมือนปิดสวิตช์เลยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นตัวโอกลัวก็เลยรีบพาขึ้นรถแล้วก็ขับกลับลงเขามาและจังหวะที่ลงเขาอ่ะมันมีจังหวะหนึ่งที่แสงไฟรถอ่ะมันสาดไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผ่านแวบเข้ามาหน้ารถเว้ยซึ่งผู้หญิงคนนั้นอ่ะไม่ได้ยืนด้วยท่าทีที่มันปกติเหมือนมนุษย์มนาเขาอะแต่ยืนโพสท่าประหลาดประหลาดงนเงียนงนเงียนอยู่ริมถนนเว้ยตัวโอที่เพื่อนหมดสติอยู่กลัวมากก็ตั้งหน้าตั้งตาขับรถแบบรีบรีบรีบลงมาให้ได้ไอตัวคุณเคนไม่เชื่อบ้าเหรอมึงแต่งเรื่องกูแบบอาจจะเหนื่อยแล้วเผลอนอกหลับไปมึงก็ได้โอกาสมึงก็แต่งเรื่องซอฟฝอยไปเรื่อยสุดท้ายแยกย้ายกลับบ้านจนหลายวันต่อมาตอนเวลาประมาณตีสามไอ้คุณเคนได้ยินเสียงเฮ้ย จากนอกหน้าต่างครั้งแรกก็ยังไม่อะไรก็เฮ้ยก็ยังไม่อะไรเฮ้ยอยู่สามสี่ห้าหกครั้งก็รู้สึกว่าเอ๊ะเสียงคุ้นๆวะอ๋อน่าจะเป็นห้องกูแล้วมั้งลองออกไปดูดีกว่าเสียงเหมือนไอโอก็ทำการเปิดประตูเลื่อนเพื่อจะออกไปดูตรงระเบียงห้องห้องของคุณเคนเนี่ยมันอยู่ชั้นสองพอมองลงไปก็เห็นอ๋อไอโอไอโออยู่จริงด้วยเป็นไอโอที่มาเรียกจริงด้วยตัวคุณเคนเห็นว่าโอมาก็แบบโบกมือเอ้ยอะไรเงี้ยไอคุณโอบอกเฮ้ยมึงลงมาเร็วลงมาเร็วแล้วด้วยความที่บริเวณนั้นเป็นชุมชนตัวคุณเคนเขาเกรงใจเนาะที่ไอโอมาตะโกนเฮ้เฮ้มาบอกมึงลงมาเร็วมึงลงมาเร็วกลัวจะรบกวนเพื่อนบ้านเพราะอย่างที่บอกเป็นเวลาตีสามก็เลยรีบปิดหน้าต่างรีบปิดระเบียงแล้วก็รีบวิ่งลงไปแต่พอลงไปถึงอ่ะไม่เจอใครไม่เจอไอโอด้วยเอ้าอะไรวะแต่ด้วยความที่จะรอก็ใช่เรื่องเพราะวันพรุ่งนี้มีงานก็เลยตัดสินใจเออช่างแม่งกลับขึ้นไปนอนต่อแล้วกันซึ่งตอนนั้นเองพอขึ้นมานอนกำลังจะหลับนะได้ยินเสียงอีกเฮ้ยมาจากข้างนอกอีกครั้งหนึ่งแต่เคนมานอนคิดๆดูว่าเฮ้ยคือจากบ้านโอมานี่มันใช้เวลาขับรถประมาณสี่สิบนาทีแต่เมื่อกี้ที่โผล่หัวออกไปดูก็ไม่เห็นรถของโอนี่หว่าแล้วมันเป็นเวลาตีสามตีสามแล้วอะรถไฟฟ้าปิดหมดแล้วอะแต่เสียงของโอยังคงดังอยู่นะว่าเฮ้ยเฮ้ยอยู่หน้าอยู่หน้าห้องเหมือนเดิมแต่พอคราวเนี้ยเอาวะออกไปดูสักทีแล้วกันมันเล่นอะไรของมันวะคราวเนี้ยตรงจุดที่โอยืนคราวที่แล้วอะมันกลับมีผู้หญิงยืนอยู่แทนเว้ยและผู้หญิงคนนั้นอะก็คือโพสงนเงียนงนเงียนแบบแปลกๆแล้วนึกภาพผู้หญิงนะแต่ทำท่าแบบโบกมือแล้วพูดด้วยเสียงผู้ชายเสียงไอโออะเฮ้ยเออซึ่งพอตัวคุณเคนอะช็อกตามันเลยยิ่งโฟกัสเว้ยพอโฟกัสดีๆอะผู้หญิงไม่ได้โพสท่าแปลกๆเว้ยแต่กระดูกของตัวเธอมันหักเป็นท่อนๆมันเลยทำให้ร่างกายแขนเขินขาเขินอะไรต่างๆมันบิดเบี้ยวเป็นรูปร่างประหลาดๆแล้วตัวผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาทางห้องของคุณเคนเว้ยซึ่งคุณเคนตกใจมากปิดระเบียงปักล็อกกุญแจปึ๊บปักปึ๊บปักแล้วตัวผู้หญิงอ่ะพุ่งเข้ามาแปะประตูห้องอ่ะปักเนี่ยเอาหน้าแนบอ่ะแล้วก็เรียกเฮ้เป็นเสียงของโอตัวคุณเคนช็อกตะโกนอ้ายรู้ตัวอีกทีสะดุ้งขึ้นมาจากเตียงเอ้าเอ้าตะกี้กูอยู่ระเบียงไม่ใช่เหรอวะคุณเคนคิดหนักเลยว่าเมื่อตะกี้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นแปะประตูระเบียงแล้วตัวเองยืนช็อกอยู่หน้าระเบียงเอ้าแล้วทำไมกูสะดุ้งตื่นมาบนเตียงวะก็อ๋อโอเคตัวเองแค่ฝันร้ายไปสงสัยอาจจะไปผูกกับเรื่องที่ไอโอเล่าคือผู้หญิงคนนั้นที่อยู่งนเงียนงนเงียนตอนโอขับรถลงมาอะไรเงี้ยจังหวะที่คุณเคนตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังณตอนนั้นเป็นเวลามาตีสามครึ่งนะซึ่งปลายสายโทรเข้ามาคือไอโอตัวเคนไม่อยากรับเลยเว้ยจากฝันทั้งหมดจากอะไรทั้งหมดแต่ด้วยความคาใจก็รับก็รับวะพอรับสายปั๊บฝั่งนู้นสวนมาเลยโทษทีมึงนอนอยู่ปะวะไอเคนบอกเออก็ก็นอนอยู่มึงมีอะไรแต่น้ำเสียงโอมันจริงจังอ่ะก็เลยถามว่าเออมึงมีอะไรอะคุยกันเลยไอโอถามว่ากูถามอะไรแปลกๆมึงอย่างดิมึงไม่ได้มาบ้านกูใช่ปะคุณเคนก็งงเว้ยว่าฮะมึงโทรหากูกูบอกกูนอนอยู่แต่มึงถามกูว่ามึงไม่ได้มาบ้านกูใช่ไหมถามอะไรของมึงวะเข้าใจปะคือมึงโทรหากูกูบอกกูนอนอยู่แต่คำถามต่อมาของมึงคือถามว่ากูไม่ได้ไปหามึงที่บ้านใช่ไหม มึงถามอะไรของมึงวะไอโอก็เลยเล่าเรื่องราวเว้ยสิ่งที่โอเล่าอ่ะมันดันเป็นความฝันแบบเดียวกับที่คุณเคนฝันเป๊ะๆเลยเว้ยคือความฝันทั้งหมดตะเกียที่คุณเคนไม่ว่าจะเป็นเจอโอเรียกหน้าบ้านสุดท้ายกลายเป็นผู้หญิงผู้หญิงใช้เสียงของโอเรียกเคนโอฝันแบบนั้นเหมือนกันเลยแต่แค่กลับด้านกันเป็นเคนมาหาที่บ้านผู้หญิงใช้เสียงของเคนเรียกโอแล้วผู้หญิงนั้นก็พุ่งมาแปะหน้าต่างแล้วก็สะดุ้งตื่นทั้งคู่ฝันเหมือนกันเดะตัวคุณเคนพูดไม่ออกเว้ยช็อกก่อนวางสายไอโอถามเราว่ามึงมั่นใจนะมึงไม่ได้มาไอคุณเคนตอบว่าเออกูไม่ได้ไปไอโอพูดประโยคสุดท้ายเลยนะก่อนวางว่ามึงทำไมกูได้เสียงมึงเรียกกูอยู่หน้าบ้านอยู่เลยวะจบประมาณนี้จ้า